สวัสดีครับ วันนี้รายการเรื่องเล่าจาก Rune Midgard นะครับ ก็จะมาเล่าถึงเรื่องของ bug แหวนแห่งซารอนนะครับ แหวนเอกแห่งซารอนเนี่ยแหวนวงเดียวที่จะครองพิภพนะครับ ก็สำหรับ bug นี้หลายคนรู้และก็หลายคนไม่รู้นะครับ bug นี้เนี่ยจุดกำเนิดของมันนะครับ ต้องเล่าย้อนกลับไปเลยครับ วันที่ 13 สิงหาคม ไอเทมที่เพิ่ม delay ทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นหมวกหมู Sprint Ring เกิดปัญหา bug ทำให้ผลของการเพิ่ม delay เนี่ยกลายเป็นแบบถาวร คือพอคุณติด delay ปุ๊บคุณจะไม่สามารถใช้ skill ได้ครับ ก็จะต้องแก้ delay ก่อน ด้วยการถอดแหวนออกแล้วก็กดใช้พวกใบ Increase AGI นะครับ แล้วออกเกมเข้าใหม่ ทีนี้เนี่ย bug ก็จะหายไป bug นี้เนี่ยก็เป็นปัญหาคาราคาซังมาครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ เขาก็แก้มาจากทางเกาหลี เสร็จแล้วพอแก้เนี่ยไม่รู้ไปแก้อีท่าไหนครับ เลยกลายเป็นว่าไอเทมที่เพิ่ม delay กลายเป็นทำให้ delay ทั้งหมดหายไป ทีนี้แหละไอเทมที่มันหาง่ายและใช้กันบ่อยนะครับ ก็คือแหวน Sprint Ring เนี่ย ก็ เป็นไอเทมที่ทุกคนจะรู้กันว่าใช้งานบ่อย มีโอกาสไปเจอเยอะ ก็มีคนไปเจอครับว่าเวลาที่เราใส่แหวน Sprint Ring เนี่ย มันจะไม่มี delay ยิ่งกว่าการใส่การ์ด KD 3 ใบซะอีกครับ KD ให้ลด delay ใบละ 30% ใส่แหวนวงเดียวได้ 100% นี่แหละ แหวนแห่งซารอนครับ แหวนแห่งพลังอำนาจ ผู้ใดที่ได้ครอบครองแหวนวงนี้ไว้ณช่วงเวลานั้นนะครับ บอกเลยว่าเสพติดกับพลังอำนาจนี้มากกับการใช้ skill โดยที่ไม่มี delay เกิดบิวการเล่นใหม่ๆมากมาย อย่างเช่น อยากลง100ชั้นไม่ต้องเอาบากิไป ใส่แหวนคนละวง rune พ่นไร้ delay พ่นรัวๆ ปิ้วปิ้วปิ้วหรือแม้กระทั่งแบบการ Storm Gust แบบไร้ delay นะครับ ใช้เวทนู้นเวทนี้ หรือการ heal รัวๆ โดยที่ไม่มี delay ของพวก priest แล้วก็มีรูปแบบการเล่นอีกหลายอย่างมากที่เกี่ยวข้องกับ delay เมื่อ delay กลายเป็นศูนย์แล้วเนี่ย จะเกิดเทคนิคการเล่นได้อีกเยอะ อย่างเช่น การใช้เป็น เสก Scholar auto spell นะครับ ใช้ skill เด้งเลือด ก็กด skill เด้งเลือดรัวๆได้ ในขณะที่ใส่หมวก auto Storm Gust auto Meteor อะไรพวกนี้เนี่ย หรืออื่นๆที่ทำให้เป็น auto spell ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ โดยที่ไม่มี delay ของ skill ก็เรียกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่เกิดบิวการเล่นแปลกๆ เกิดผู้เล่นยอดมนุษย์ขึ้นเยอะแยะมากมายในเกมนะครับ ก็ หลายคนที่ได้สัมผัสแหวนวงนี้เนี่ยก็อยากจะให้มันเป็นตลอดกาลเหลือเกินนะ แต่ตอนนี้นะครับเขาแก้บั๊กนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใครที่จะไปหามาใช้เนี่ยก็อย่าหาทำนะครับ เขาแก้บั๊กไปแล้วนะสำหรับบั๊กแหวนเอกแห่งเซารอนตอนนี้เนี่ย ใครที่อยากสัมผัสแหวนแห่งอำนาจนะครับ โดนทำลายแล้วนะครับ GM ได้เอาไปทิ้งที่มอดอเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งของ Rune Midgard แล้วกันว่ามันเคยมีบั๊กที่ทำให้ไร้ delay ในเกมอยู่ครับ ใครที่ทันใช้ช่วงนั้นเนี่ยก็คงจะได้สัมผัสพลังอำนาจของการไม่มี delay แล้วก็คงจะเสพติดและอยากที่จะหา KD มาใส่กันในอนาคตนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรื่องเล่าจาก Rune Midgard ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับผมบายครับ